สวัสดีสบายดีทุกคน พี่น้องมากินลูกชิ้นนะมาพี่น้อง เอาซื้อลูกชิ้นมาพี่น้อง มาพี่น้องมากินลูกชิ้นนะมาเด้อ เจ้าให้น้ำจิ้มน้อยขึ้นหน่อยแท้ พี่น้อง เจ้าให้น้ำจิ้มหน่อยโพด <laughs> มาพี่น้องมากินลูกชิ้นนะมาพี่น้อง เอาสิลูกชิ้นมาพี่น้องจ๋า มีลูกชิ้นเนื้อ มีไส้กรอกแล้วก็มีลูกชิ้นปลาพี่น้องแล้วลูกชิ้นหมูผสมกันพี่น้อง กินก่อนพี่น้อง อืม เอาพี่น้อง มาพี่น้องมากินลูกชิ้นน้ำเฮา